สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
ลานางเอ๋ยท่านได้ยินแค่เสียงอาย ตามสายลม วอนพี่วอน ปากดูบานอนผู้สาวทุกตัวหนามาเป็นเพื่อนดอกอ้อมใจ ขอขอบคุณเจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ ดีใจลาย พร้อมกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมเด้อน้อง แฟนเที่ยวมาของ เป็นแรงใจให้พี่ ถูกราที่พอหน้าอยากมาเยี่ยมอีกเทื่อสอง ฝากเสียงลำบอกแต่น้องน้อยน้องจากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนต้องทิ้งที่กันออกมาบอก ขอบูชาดวงใจเจ้า ที่เคยเอาใจซอย ค่อยจะสู้ส่งทำให้ลำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้าง ว่าโตพี่ กันนึงหา ฝากตามสายลมมา ลองคอมแฟนเอเอเอแทนของเออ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 ตอง เสียงอ่อนฝากลงมาแฟนกันจ้า ผมขอขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมกรุ่นที่ท่านการุณยื่นส่งให้ผม กลิ่นหอม ชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดมของฝากจากทุกชมรมยังมอบให้ชมแต่ก่อนลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนายิ้มทั้งน้ำตาด้วยความปลื้มใจ รางวัลที่ผมนั้นได้ คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นบุญมากล้นยังรักคิดถึงทุกคนผมสิริชัยขอขอบคุณแฟนแฟน เฮ้ยช่วยถือไม่บอกหน่อยเฮ้ยช่วยถือไม่บอกหน่อยช่วยเป็นผู้ดองทางเราคนเชียงยังมันเปียกับความไม่เอาเอาเสือไปหน้าส่วนมากที่เคยเรื่องลูกบอลน่ะสุดมันซื้อมันมาไก่ซื้อมาเป่าเชียงคือเป็นหน้าไข่เล่นลงไข่ขอตำแหน่งอะไรไม่ถึงด้วยโดยผมนำพาลูกชาวนาคนบ้านดอนจากบ้านมันนกและคอนได้สัญจรสู่วงการสารคามบ้านเกิดที่เกิดแสนทรมานโชคดีเป็นคนงานที่ผมการสมความตั้งใจไปหาดีวงการนี้ไม่มีคำปังร้องผิดยังไงที่เคยหวังครั้งก่อนมาโชคยังดีที่แฟนเมตตาหากประกาศออกมาบนสัญญาจะไม่ลืมพระคุณ ประเทศไทยนี้ใหญ่ใส่ตองประเทศไทยนี้ใหญ่ใส่ตองสิ่งที่หลายพี่น้องผู้นักของอยู่ยึดธนูบอลในเรื่องคุณเป็นด้วยบุญของผมที่ซอยซัวไว้เรื่องนั้นได้เคยแฟนทุกบอลคุณไม่นั่งอยู่บอกว่าจำใจบ่ลืมคิดว่าสิ่งที่บอกเกินว่าฟังจากไม่มีชีวิตบ่ลืมคำคุณตา สิบว่า ลืม โอ้ย พระคุณ ทาน แดนเซอร์เสียงดังๆได้ไหมครับ ผู้ใดโปรมือให้ขอให้มีเงินล้านในกระเป๋าครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเสียงปรบมือและก็รอยยิ้มสดใสนำใจไมตรีดีงามของพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกทุกท่านจากไกลจากไกลนะครับตลอดฮอดนะฮะเจ้าหน้าที่ทางการศึกษา พร้อมทั้งบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับนิสิตนักศึกษาทุกๆคนวันนี้เป็นโอกาสอันดีผู้หลักผู้ใหญ่ได้ให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยได้มาทำการแสดงมอบความสุขภายในสถานที่อันสำคัญมองนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี สุรนารีนะครับจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ได้มีโอกาสนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายปลายสายปลายฤดูกาลบอยศิริชัยพาทีมงานลูกๆและหลานน้องๆทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสามร้อยกว่าชีวิตวันนี้มาฝากผลงานการแสดงมามอบความสุขกับพี่กับน้องชาวจังหวัดนครราชสีมาครับกราบขอบพระคุณบุคคลสำคัญทุกบุคคลสำคัญทุกๆฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโอกาสกับหมอลำใจเกินร้อยได้มาวันนี้ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับด้วยความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกๆท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยของชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ใส่ขอเสียง เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยดังๆเลยจ้า คิวด่วนก่อนปิดฤดูกาลปกติ
พรุ่งนี้ไปอุดร
นะครับทั้งคณะผู้จัดงานเพิ่นอยากให้คุณแอนอรดีมาแต่ว่าเป็นการติดต่อกันแบบด่วนๆนะครับคุณแอนติดคิวก็เลยบ่ได้มามื้อนี้แต่ว่ามาในรูปแบบเต็มรูปแบบเต็มวงเต็มโชว์ของหมอลำใจเกินร้อยซึ่งปกติก็บ่ได้มีคุณแอนอรดีนอกจากสิมีการติดต่อเป็นกรณีพิเศษ
ไปอุดร ย้ายไปอุดรแล้ว เพราะมันอยู่ใกล้กัน พรุ่งนี้งานเก็บบัตรไงที่เธอไทยแต่เขาเปลี่ยน เขาก็เลยเปลี่ยน
ใส่แฟนคลับแอนอรดีมาหลายบอ ส่วนมากแฟนคลับแอนอรดีในซีรีส์แต่วัยรุ่นเนี่ย
แม่
โดยเฉพาะน้องๆนิสิตนักศึกษาจากมอเทคโนโลยีนะครับสุรนารีของเรา
หนูก็เรียนอยู่นี่แต่เก่า
เอาคณะใดเนี่ย
เอาไปให้เกียรติทุกเรื่องนี่จบธุรศึกษา
ชุดนักศึกษาอยู่นี่เพิ่นบ่ขี้ไล่ปานนี้
เอาอันนี้รุ่นเก่า
<laughs> เข้าซ้ำไหน
ได้ผัวคู่เลยไล่ออก ท้อง ท้องกับพันโลง
เด็กหัวพูดจะว่าทองกับพันโลกนี่ไหมเขาวางไก่วะ
ผู้ไล่ออกนี้ไม่รู้ว่าลูกในท้องเป็นไผ
นาห้างมานี่เอฟซีแอนอรดีก็มาหลายก็สังเกตน้องๆได้รุ่นโดยเฉพาะอยู่ในสถานที่มองนี้เนาะมอเทคโนโลยีราชเทคโนโลยีสุรนารีนะครับเอฟซีคนหลายนี่แต่ว่าแฟนครับข่อยส่วนมากสิมาจากข้างนอกเพราะว่ามีแต่รุ่นเกษียณแล้ว
แม่อยู่ใครก็สงสัยอยู่เอ้าคือว่าอย่างนี้โรงเรียนคือจะผู้เฒ่าแท้แต่เนี่ย
มาปูศาสตร์บางคนมาตั้งแต่บ่ายสองกับนี่ มากินข้าวแรงหนาหานหนาเวทีโอเป็นอย่างดอกครับพี่น้องแอนอรดีมากๆก็ถือโอกาสจับได้บายได้หอมได้กอดได้ครับ อะไรก็แม่จ๊ะ ครับหอมหอมได้อยู่หอมบ่ ฮะ
หอมแต่เมียเจ้าคนเดียว นี่มักผัวเขาเลยนี่คน
นี่แหละมันเป็นโอกาสมหาชนอันนี้หอมนี่ว่าเป็นอย่างสมัยนี้มันยุคใหม่แสดงออกถึงความมาความปรารถนาดีที่มีต่อกัน
ว่า
หอมก็ได้จับได้บายได้แต่ว่าโจกกันก็ได้เท่านั้น
โจกได้อยู่กันโจกไว้
เดี๋ยวอีกสองคิวงานสามงานมืออื่นไปจังหวัดอุดรธานีครับสองมือแล้วก็อวยมากเป็นฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนผลงานการแสดงที่พี่น้องได้เห็นนี่คือปีที่แปดของหมอลำใจเกินร้อยจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่จะหอดนี่ครับเตรียมความพร้อมฟอร์มผลงานใหม่เปิดรับสมัครสำหรับน้องๆหรือ แม่แม่พี่ๆที่มีลูกมีหลานอยากเป็นนักร้องนักรำหรือนักเต้นเดี๋ยวนี้เริ่มเปิดรับสมัครไปที่ละแผนกแล้วเมื่อนี้ล่าสุดนี่เปิดรับสมัครผู้ใดขึ้นมาสิเป็นดาวเต้นให้ใจกระลอยได้
โอ้
บ่แม่นว่าพ่อกระเทินนี้คือเต้นแบบหน้าตาดีรูปหล่อสวยงามผู้ชายสิบคนมีหญิงสิบคนเท่านั้นใจเป็นเงินเดือนเขาระบบบริษัทเลย ที่สำคัญต้องมีความรับผิดชอบสูงพอ
ว่าขาดว่าลา
เฮ็ด skill การเต้นส่งมาทั้งเฟซส่วนตัวของบอยศิริชัยได้เลยนะครับปีหน้าเขามีรถแอร์หาท่านบริการให้กับสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยได้เดินสายสองร้อยกว่าคิวงานการแสดงที่จองไว้ล่วงหน้าโดยเฉพาะมาจังหวัดโคราชปีหน้านี่ประมาณสี่สิบคิวงานการแสดงครับ อำเภอปักธงชัยอำเภอเดียวนี่จองไว้ในประมาณสิบกว่างาน ก็พยายามปรับเปลี่ยนมาแต่ละรอบให้พี่น้องในเบื้องการแสดงอย่างหลากหลายวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณคณะผู้บริหารท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านบุคคลสำคัญทุกฝ่ายคณะผู้จัดนะครับวันนี้กับงานอวแฟร์ภูมิภาคโดยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตนวัตกรรมพี่น้องปรบมือสวดๆให้คณะกรรมการผู้จัดงานแน่ จัดให้พี่น้องได้มวนกันแบบฟรีๆกับหมอลำใจเกินร้อย
เบิ่งฟรีเลย
ขอเสียงผู้สิยุสวัสดิ์แก้งเลยจ้า
มาเก็บผักซอยที่ซอยแก
เมื่อนี้เวลาจำกัดแต่มาเขาเริ่มตั้งแต่หกโมงแรกผมเนี่ย
หกโมงแรงเลย
ฉะนั้นพี่น้องสิได้เบิ่งการแสดงอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับเพราะว่าแสดงเร็วปกติถ้าตามงานบุญเขานี่เวลาปกติก็คือสามทุ่มหอดสอดแก่แต่เมื่อนี้เริ่มตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาใส่ผู้ใดมาตั้งแต่หกโมงแรกยกมือสูงๆเลยจ้า
ว่าตัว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 
แม่นบอก
ตั้งแต่หกโมงแรงไปตั้งหลายปานนี้
นัดกันนาห้านนาเวทีมือนี้ครับขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆแล้วก็อย่าลืมไปปิดฤดูกาลให้กับหมอลำใจเกินร้อยเป็นมือพิเศษมือสำคัญครับบอยศิริชัยออกมาแล้วบริมีแค่ผมเนี่ยยังมีน้องๆทีมงานหมอลำใจเกินร้อยจอคิวออกมารับใส่พี่น้องครับในช่วงนี้ขอฝากลูกสาวกับลูกชายว่าอยากมาเป็นพระเอกนางเอกหน่อยใจเกินร้อยเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานหมอลำหน่อยใจเกินร้อยจ้า ขอเสียงรับใจเกินร้อยสวัสดีครับ ตีมือให้กับหมอลำหน่อยเนี่ย มีทุกรุ่นทุกเพศทุกวัยทั้งห่างทั้งเวทีใจกันลอยโดยเฉพาะอันนี้รุ่นนี้เอิ้นว่าเป็นดาวรุ่งมาใหม่บักลารายงานโตเนี่ย
สวัสดีครับน้องบิลลี่กฤษดาครับผมมาจากอำเภอสาตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ
อายุจะปีแล้วครับ
อายุ ยี่สิบสาม ปีครับผม
โอ้ยอายุยี่สิบสามปีหำหมอยเหรอตัวสั่น
โดนแล้วครับ
ว่าเป็นพระเอกหน่อยสิมีแต่อายุสิบกว่าปีว่าแม่นยี่สิบสามปีแล้ว
อันมันเป็นบ้าแต่น้อยแต่ละลา
เอาจังไหนจะว่าเขาเป็นบ้า
มันก็เป็นบ้าแต่มันเป็นของมันชักโรคบ้าหมู
อันนี้เขาเอิ้นว่าลีลาศิลป์การแสดงของนักร้องเอกลักษณ์ประจำตัว
เดี๋ยวมานี่ละพระเอกก็ได้กบนี่ของยังเต็มดีกว่านี่
เอาเห็นคือเขาได้เพราะว่าให้เขาอะ โอ้ยเขาก็เฮ็ดดีเฮ็ดงามกว่านี้หรอกเดี๋ยวมึงจะของเฮ็ดว่าเป็นอึ้งไม่ใครเหรอโลดเว้ย
นี่ไม่ใช่จะเสียงขายโลละห้าร้อยผมเก็บท้อง
เดี๋ยวเบิ่งหน้าว่าเป็นอึ้งปืนคู่ ซุ่มหนีขีดินไส้แม่เพิ่นเอาขีดินไส้โปะไว้มันบนออกเลย
กระซ้างค่ะรุ่นนี้แหละต้มใช่ไหมบักขามอนแซ่บผู้อย่างนี่
น้องบิลลี่ จากจังหวัดศรีสะเกษฝากให้พี่น้องสนับสนุนแน่เอาหมอนี่เดนาทั้งดังคมมาหนาปลอดีแต่ว่า
สวัสดีครับน้องกาฟิวมารับใจเกินร้อย อายุ สิบสี่ ปี มาจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ว่าปีปทุมมหาสารคามเพิ่นมาตัดสินใจสิเรียนกศนว่าสั่นสิมาต่อเอาปริญญาอยู่คณะหมอลำใจเกินร้อยครับสิมาเป็นนักห้องบอก
เป็นพระเอกครับ
ว่าน่ะเห็นบอกเดี๋ยวเบิ่งอายุสิบสี่ปีขี่ไข่ข้อว่าท่านได้หลอดอยู่ก็สิเป็นพระเอก ล่ำได้หรอบ่จังสิเป็นพระเอก
รับได้แล้วครับ
เอาหากล่ำได้แล้วล่ำให้พี่ให้น้องเขาฟังเบิ่งแต่พี่น้องโปกมือหลายนี่มื้อนี้ล่ำเป็นพระเอกแทนอายเลย
โอ้ย เดี๋ยวไอ้เจ้าของเขาก็พอมันอีก
เอิ้นอายแม่มื้อนี้ผู้สาวเก่ามาหลายนี่มาแต่น้องบุญมากคนน่ะ
ยืดใส่ผู้สาวเก่าเจ้า
นางเขียวหมากอยู่ใส่ผู้ เอามาลาล่ำแม่ล่ำให้พี่น้องฟังเบิ่ง
ครับ
ลำขอนแก่นเรื่องเรียกลำทำนองโคราชเด้อ ขอนแก่น
ความตั้งใจบ่ไหลลม สิบนิ้วยืนย่อประนมผมขอก้มขมาต่อ บารมีของพ่อศิริชัยมาซอยอุ้มกาฟิวน้อยเข้าฟังฝัน
เดี๋ยว หน้าเวทีวันนี้ พี่บอกแล้วว่าผู้สาวเก่าพี่มาหลายแกจะมาเรียกพ่อไม่ได้ เรียกไหม
ไอ้บอยเป็นผู้ปั้น
กูขี้เกียจไอ้บอยจังเลยวันนี้
สักวันหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวบอกผู้สาวพอไข่ข้ามหมากเลย ก็จะว่าไอ้บอย
ไอ้บอยเป็นผู้ปั้น สักวันหนึ่งต้องมีหวังด้วยพลังบ้านเอบีและเอฟซีใจเกินร้อย ขอนำห้อยสืบสานไว้ฝากไว้สู่อ้อมใจสาธาทานเบื้องหลานแน่ อายุเพียงแต่สิเริ่มสิบสี่ย่างเข้าวางไว้
สี่ปีสูงเธอเลยแล้ว
ความเมตตาที่ลาได้ มาไล่จากแฟนคลับขอบพระคุณเด้อครับที่บ่ลืมพระคุณทาน
หมอลำกตัญญู
สิบนิ้วหลานกาฟิวน้อยย่อเพียงเสียงเก้ากระหม่อม ให้แฟนหักให้แฟนหอมคอยสานฝันให้บักลากาฟิวน้อยอย่าปล่อยวาง
นั่นตายออกแล้วลูกคอย
ไอ้บอยศิริชัยเป็นผู้สร้าง
กูขี้เกียจไอ้บอยจังเลยตอนนี้
น้องสียางตามห้อยไปสู่ด้วยใจบ่มีถอยลูกพ่อบอยแม่แอนนี่
นี่
สิสู้เอาให้เต็มที่โอกาสนี้บ่ได้ปล่อยใจเกินร้อยเพิ่นซอยไว้ พอปานฟ้า เปิดปองทาง พระคุณ ล้น
ปรบมือให้ลูกฉันหน่อย ไม่ยังมันก็บอกทุกสีดำๆนี่นะเนี่ย
โอ้หมายความว่าแกกับน้องกาฟิวเนี่ยเป็นแม่เป็นลูกกัน
แม่ลูกกันฉันได้ออกจากโรงเรียนนี่กับฉันท้องบางนี่แหละนี่
นี่
ถูกต้อง
แล้วพ่อมันเป็นใคร
จำไม่ได้มาหลายคน
อายุสิบสี่ปีโอ้ยมาคือพ่อตอนฉันอายุสิบสี่ปีเลย
คือพ่อกระทับขึ้นไปไม่ได้หรอกไว้งอกแล้ว
เอาผู้นี้เลย
มันบอกเป็นไหมเนี่ย
มันถามในนอนตื่นไป
มึงตื่นหรือยัง ชื่ออะไรรายงานตัวไปเป็นภาษาโคราช มันจะพูดได้ไหมล่ะ พูดภาษาโคราชนะพูดเป็นไหม
เว้าบ่เป็นจ้า
แต่มันพูดภาษาบ้านมันมันก็จะพูดก็รู้เรื่องอยู่ รายงานตัว
สวัสดีจ้าน้องแมงโกธิรดาหมอลำใจเกินร้อยมาจากอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
สาวอุบลล่อลักจากเมืองม่วงสามสิบครับอายุสิบกว่าปีอันนี้ก็เรียนจบแล้วซึ่งมาเป็นนางเอกนางล่ำให้กับหมอลำใจเกินร้อยครับหมอลำเฮาแปดปีแปดฤดูกาลศิลปินเก่าเราก็ยังอยู่ครบศิลปินใหม่ทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ทุกเพศทุกวัยมาเพิ่มเติมเสริมครับโดยเฉพาะปีหน้าห้องสิหลายทั้งพระเอกนางเอกเข้าล้นเวทีบ่มีรถให้ขี่บ่มีรถให้นั่ง
คือว่าเปิดรับหัวหน้าวงคนใหม่หน่อย
อ้าว ถ้ามีหัวหน้าวงคนใหม่แล้วหัวหน้าเก่ามันจะไปทำอะไร
ก็ไปกับเมียในคอนเสิร์ตกับแอนอรดี
แล้วใครจะเป็นหัวหน้า
บึง
หัวหน้ามึงตอนนี้เริ่มอยากให้เกษียณแล้ว ครับวันนี้นะครับกับงานสำคัญนะครับนะอุทยานวิทยาศาสตร์แต่ภูมิภาคนะครับโดยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับวันนี้จัดกิจกรรมพิเศษนะครับแล้วก็ให้โอกาสกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยลำเรื่องตะวันนครขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคามได้มีโอกาสมารับใส่พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ขอบพระคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทโอสถสภาให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ